สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดต้นไม้จตุจักรนะคะ เป็นวันที่ 12 เมษายน 2565 ค่ะ ก็เป็นวันที่อยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ก็จะมีเสียงเพลงที่เข้ากับเทศกาลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นไม้ร้านนี้กันค่ะ ต้นไม้ที่เป็นแคคตัสนะคะ ยิมโนค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้ถ้าเกิดเขาม
ครับผม
ีลูกออกมาเขาจะด่างๆอย่างนี้ไหมคะ
มันขึ้นอยู่กับ จุดที่ออกมาครับคือถ้ามันออกมาจากที่เขียว
อ๋อ ค่ะ
ก็จะเขียวครับ
อ๋อค่ะ
ถ้าออกมาจากที่สีหมดก็จะสีหมด
อืม
แต่ถ้าออกมาจากตรงด่างครับเขาก็จะด่างใช่
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ก็
อยู่ที่ว่าเขาจะออกมาจาก
ใช่ครับขึ้นอยู่กับว่าออกมาจากจุดไหนของตำแหน่งของต้นตรงเนี้ยครับ
ตรงไหน ค่ะ
อย่างเงี้ยมันจะเป็นสีเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็จะออกมาค่อนข้างเป็นสี แต่ถ้าออกมาจากจุดที่มันลายๆ
ค่ะ
เนี่ยมันก็จะเริ่มมีด่างเป็นหลัก
อ
เป็นลายมากกว่าครับ
ืม
ครับผม โนเหมือนกันแต่ว่าคนละสปีชีส์
อันไหนมาแรงกว่ากันคะสองอันนี้
จริงๆแล้วเนี่ยมันแล้วแต่ชอบครับคืออันเนี้ยจริงๆเมื่อก่อนแรงแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มแรงเฉพาะกลุ่ม
แล้วแต่ชอบ ค่ะ ค่ะ
ครับมันจะเริ่มเล่นกันเฉพาะกลุ่ม แต่อันเนี้ยมันเป็นไม้ทั่วไปครับคือคนที่ชอบสะสมหรือว่าชอบเลี้ยงเล่นๆใช่
ค่ะ อ๋อ ก็จะซื้อ
แต่เดี๋ยวเนี้ยระดับตอนเนี้ยมันก็พอๆกันแล้วครับเพราะว่ามัน
ค่ะ
อันเนี้ยมันลงมาแล้ว
อืม อันนี้ก็ด่างสม่ำเสมอ
ใช่ครับ
อ้อ ถ้าต้นนี้เท่าไหร่นะคะ
ต้นนี้35,000ครับ
อันนี้3 ต้น 500ใช่ไหม
35,000 นะคะ
35,000ได้ 3ต้น500ครับ
อืม
อ๋อ ค่ะ
ก็เป็นไม้คัด
มีโอกาสไหมคะที่ตัวนี้จะสวยเหมือนตัวนี้ถ้าลูกเขาออกมา
มีโอกาสแต่ว่าต้องรอยอดเปิดคือเวลาโตมันจะเปิดมาจากยอดเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ขึ้นมาเรื่อยๆครับ เขาจะมีรายละเอียดออกมาเรื่อยๆ
ไปเปลี่ยนกระถางใช่ไหม
เปลี่ยนกระถางได้เลยครับ
อืม
เป็นไม้ที่ผมไม่เก็บแล้วเอามาลดให้ครับใช่
เหรอ เออไม่เก็บแล้วดีละ
เนี่ยแถวเนี้ย 300หมดเลยครับ
แล้วนี่อ่ะ
เท่ากันครับ
นี่มันจะกระจายใช่ไหม กระจายสีไหม
มัน คือถามว่ากระจายไหมก็บอกไม่ได้อีกแต่
มันเป็นยังไง
อันนี้เหลือต้นละ100นะคะ เงินไหลมาด่างขาวค่ะ
500ไม่มีของ แย่งกัน ของมันไม่มี ญี่ปุ่นขายไง 10 บาทจ้ะ
แล้วก็จะมีพิงค์สปอร์ตก็100 บาทนะคะ
30 บาท เดี๋ยวกลับมาเอาค่อยจ่าย อย่าลืมจ่ายนะ
100 เดียวค่ะ
เอานะหนูจะใส่ถุงไว้ ไม่ลืมเอาจ่ายเลยจ่ายเลย ไม่แบงค์หนูไม่มีแบงค์20
ต้นใหญ่นะคะ100 บาทค่ะ อันนี้ก็กระถางละ70เหมือนกันนะคะ70 บาทสีชมพู มีเขียวบ้างชมพูบ้างนะคะ เหลืองก็มีค่ะปนๆกันไปนะคะ ไปดูกันที่ร้านกล้วยไม้กันค่ะ สุขสำราญบิวตี้150 บาท ดอกเป็นสีส้มนะคะ กล้วยไม้นะคะให้ดอกที่สวยงามหลากหลายสีสันค่ะแต่ละต้นก็จะมี1ช่อ2ช่อบ้างนะคะแล้วก็จะมีหลายดอกค่ะสวยงามเหมือนไม้ประดิษฐ์มากๆเลยนะคะแต่ว่าเป็นของจริงนะคะ กุหลาบกระเป๋าเป็ดเผือก400 บาทค่ะ อันนี้150 บาทนะคะ ชื่อว่าพาราฟาแลนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาจีนตัง150 บาทค่ะ
จ้าแต่ไม่ยุ่งไม่กล้าเข้ามา มีค่ะมีค่ะมีค่ะเดินได้เลยค่ะแต่ไม่ยุ่งเลยไม่กล้าเข้ามาค่ะที่เห็นแล้วค่ะ จ้าจ้าเห็นนะคะจ้า อุ้ยจ้าจ้าเล่นนะตะกี้เนี่ยมันเที่ยวมาแล้วกัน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 
ราคาก็จะอยู่ที่100 บาท150 บาทนะคะ อันนี้ต้นละ50 บาทนะคะ หัวสีชมพูค่ะ 50 บาททุกต้นนะคะ เป็นสีชมพูแทบจะล้วนทั้งต้นเลยค่ะ ชมพูหวานๆเลยนะคะ มุมฝั่งนี้นะคะ ให้ดอกที่สวยงามทุกต้นเลยนะคะ สีสันสดใสมากๆเลยค่ะ
ต้นฤาษีผสมสีสวยนะคะ 80 บาทค่ะ
มาดูกันที่ต้นฤาษีผสมกันนะคะ ต้นนี้จะอยู่ที่ 80 บาทนะคะ
2 ต้น 150 บาทนะคะ
ต้นใหญ่ใบสวยค่ะ แล้วก็จะมีกระถางละ 20 บาทด้วยนะคะ
อันนี้ต้นละ20 บาทค่ะ
ต้นเท่าไหร่คะ สนญี่ปุ่น 100 บาทนะคะ นี่นะคะ ดอกสีชมพู
มีสวนพันปีด้วยนะคะ
พันปีเท่าไหร่นะคะ
พันปี600 บาทนะคะสวนพันปีค่ะ
เป็นต้นเล็กๆนะคะที่ให้ดอกแล้วค่ะ ก็จะมีความสวยเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ
เดี๋ยวเรามาดูร้านนี้กันนะคะ จะมีกวักด่างนะคะ 3,090 บาทค่ะ ด้านนี้ก็จะมีนะคะ พิงค์ปรินเซสค่ะ อยู่ที่ 390 นะคะ มีต้นไหลเหลือง 890 บาทนะคะ มีต้นไหนแนะนำบ้างไหมคะ
อ๋อ ถ้าสวยๆก็นี่แหละครับ Pink Princess นี่นะครับ
อ๋อปิงพิเศษใช่ไหมคะ
มันมีลุ้นใบเป็นสีชมพูอยู่อะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ จะเป็นสีชมพูอย่างนี้อะครับเนี่ย
อืม
ตอนนี้390เองครับ
ค่ะ
ผมลดให้เหลือ35 350ก็ได้
ค่ะ โปรโมชั่นสงกรานต์
<laughs> ครับผม
350
ลายเหลืองใช่ไหมครับ
ไหลเหลืองค่ะ
ลายเหลืองมีหลายไซส์เลยครับ อันนี้อย่างอันเนี้ย
ค่ะ
ด่างสวยอยู่นะครับ
ค่ะ
มีหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าใบหนึ่งหลอด อันนี้หลอดใหม่ที่ด่างชัวร์ครับ พี่ลองดูลายด่างแค่890เองครับ
ค่ะ
ถูกมากครับ <laughs> แล้วต้นนี้690ครับ
ถ้าเป็นต้นนี้ล่ะคะ ค่ะ
แล้วต้นนี้เดี๋ยวผมลดให้ อันนี้มีสามสี่ใบนะครับนี่
ค่ะ
ต้นนี้600ถ้วนได้ครับ
ร้อยทวนได้นะคะ
แล้วก็ต้นนี้จะสวยหน่อยสวยหน่อยแต่ก็จะแพงหน่อย นี่ครับ อันนี้เหลือ1,300 บาทได้ แล้วก็จะมีต้นเล็กๆอะครับ อันนี้ครับ ตอนนี้มีฮาร์ฟสองใบ ส่วนต้นนี้สียังอ่อนอยู่อะ
ค่ะ ยังไม่เป็นด่างใช่ไหมคะ
อันนี้390อะครับ
ค่ะ
อันนี้ผมว่าน่าจะสีเขียวไม่ก็สีเหลืองอะผมก็ ดูยากเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ด่างอะครับ
ค่ะ
ไม่เขียวก็เผือกเลยแล้วก็ อันนี้เป็น
อันนั้นเป็น
ต้นเล็ก
อันนี้เป็นช้างเอ้ยเงินไหลมาด่างเหลืองเหมือนกัน
ใช่ครับ <laughs> แล้วก็
อ๋อนี่ก็คือด่างกันแหละด่างแล้ว
ใช่ครับ พอดีอันนี้เป็นวางข้ออย่างนี้แหละครับ
ค่ะ
แต่ว่าเหมือนใบแม่เขาทิ้งใบไปแล้ว
อื
<laughs> ก็เลยแต่ว่าใบลูกเขายังอยู่ครับเขาก็ยังโตได้เรื่อยๆอยู่
ม ค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะ
ใบใหม่เขาจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ
อันนี้ยังเป็นกระแสบ้างไหมคะยังเป็นที่นิยมชมชอบอยู่บ้างไหมคะ
อ๋อก็ยังมีกลุ่มคนที่เล่นอยู่พอสมควรนะครับ
ไหลเหลือง ค่ะ
ครับ
เงินไหลมาด่างเหลือง
ครับ
เราได้เท่าไหร่คะต้นน้อยๆเนี่ยค่ะ
ต้นน้อยๆอะ คงเหลือได้150 ครับ
ได้ 150ใช่ไหมคะ
<laughs>
150 บาทนะคะ ปอมนี้นะคะ
ครับผม
ต้นเล็กนี่เหลือ190 บาท
ครับอันนี้เหลือ150ได้ครับ
150ได้นะคะระหว่างไหลเหลืองกับตัวนี้อันไหนน่าสนใจมากกว่ากัน
ครับ อ่า ถ้าอันนี้จะเลี้ยงง่ายอะครับเลี้ยงง่ายแล้วก็
ค่ะ
แล้วแต่คนชอบนะถ้าชอบสีชมพูก็จะเลือกตัวนี้ครับตัวนี้โตไวกว่าเลี้ยงง่ายกว่าเยอะครับ
ค่ะ
ลายเหลืองจะเลี้ยงยากกว่าครับแต่ลายเหลืองถ้าเกิดว่า
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเอาไปแบบ ทำกำไรลายเหลืองก็น่าจะดีกว่า
ได้จะดีกว่านะคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ ทางด้านของมอนเบอร์เบิลมาร์กด่างล่ะคะดีดีไหมคะ
ครับ เบอร์มาคล้ายตัวนี้คือเลี้ยงง่ายเหมือนกัน
ค่ะ
เลี้ยงแล้วไม่ค่อยมีปัญหาครับ
อืม
<laughs>
อยู่ในที่ร่มก็ได้ในที่มีแสงก็ได้
ใช่ใช่ครับแต่แนะนำว่าอยู่ กลางแจ้งดีกว่า
กลางแจ้ง
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีตอนนี้เหลือ50 บาทแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้เป็น50 บาทนะคะไหลมาด่างขาว
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็คือ350นะคะ
อันนี้เป็น Burle Marx เหมือนกันครับแต่ว่าอันนี้จะพัน
ค่ะ
compact ครับใบเขาจะเล็กกว่าแต่ว่า
อ๋อเป็นเหมือน
ราคาเขาก็จะถือว่าถ้าด่างสวยไงจะถือว่าดีกว่าต้นใหญ่นะครับ
อันนี้เป็นพันแคะเหรอคะ
ใช่พันแคครับ
เป็นพุ่มๆโตมาเป็นอย่างนี้
ได้เลย ใช่ครับโตมาเป็นอย่างนี้แต่ก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะแต่ว่าเลี้ยงไม่ยากครับเลี้ยงง่ายมาก
อ๋อโตมาเป็น
ครับ
นอกนั้นก็จะมีพาเลโซนะคะ
ครับ
590 บาท
ครับ อันนี้ร้านเราขายถูกด้วยแหละครับ <laughs> ถ้าเป็นร้านอื่นอาจจะแพงกว่านี้ ประมาณนั้น
อ๋อค่ะ ถ้าสนใจติดต่อได้ที่ไหนนะคะ
อ๋อติดต่อที่ นี่ก็ได้ครับ IG ก็ได้ครับพอดีเพจ Facebook ไม่มีนี่ครับ
อ๋อ ค่ะ
Green Life Garden นะครับ Green Life แล้วก็ underscore จริงๆ underscore เดียวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ Garden
ค่ะ
ครับผม <laughs> ขอบคุณนะครับ
ค่ะ โมบายก็สวยเหมือนกันนะคะ อันละ200ค่ะ150ก็มีนะคะ เรามาชมบรรยากาศกันต่อนะคะวันนี้อาจจะมีร้านที่มาจำหน่ายต้นไม้ อาจจะไม่เต็มที่นะคะเนื่องจากว่ามันจะเป็นวันหยุดสงกรานต์แล้วค่ะถังทอง20 บาทนะคะ ถังทองต้นเล็กค่ะอันนี้จะเป็น20 บาททุกต้นเลยนะคะทุกกระถางค่ะ ไปดูชูแมนด้านในนะคะ20 บาท40 บาทค่ะ อันนี้เป็น40 บาทนะคะดอกชมพูสวยๆเลยค่ะ
แดงใบเล็กค่ะ
แล้วก็จะมีร้านลูกชิ้นนะคะ จะมีร้านต้นไม้ค่ะก็จะมีอะไรจำหน่ายบ้างนะคะมีเบอร์มาร์ค300นะคะ ต้นนี้ค่ะ300 บาทนะคะสวยๆเลยค่ะเบอร์มาร์คค่ะจะมีก้านส้ม300นะคะ เสือพราน100ค่ะ อันนี้200นะคะ มะพร้าวทะเลทราย40 บาทค่ะ เรามาดูยิมโนกันบ้างนะคะ ต้นละ 40 บาท 50 บาทค่ะ แล้วก็มีมะพร้าวทะเลทรายด่างๆด้วยนะคะ ใบด่างค่ะ จะเป็นต้นเล็กๆน้อยๆนะคะ ราคาหลักสิบค่ะ อันนี้ก็180นะคะ 150 100 บาทก็มีค่ะ ก็ร้านนี้นะคะ เสน่ห์จันแดง 200 ค่ะ เสน่ห์จันแดงนะคะ ยังมีจำหน่ายอยู่นะคะ ท่านใดที่สนใจเสน่ห์จันแดงมาซื้อกันได้นะคะ แล้วจะมีโกดีอายนะคะ 200 เหมือนกันค่ะ ต้นนี้นะคะ ใบเลื่อยสีเขียวนะคะ 200 ค่ะ อันนี้สีเขียวหมดหลายหลายกระถางเลยนะคะ แล้วก็จะมี หลากหลายต้นนะคะ แล้วก็หลายราคาค่ะ มีทั้งต้นละ 80 บาทนะคะ ต้นละ 300 บาทค่ะ เดี๋ยวไปดู พิงค์ปรินเซสกันนะคะ 300 ค่ะ
เวลามันเลื้อยไปจนสุดกระถางแล้วอะทำไมใบมันไม่เขียวมันกลายเป็นเหมือนสีส้มๆมันเหมือนใบมันไปเบี่ยง
อันนี้จะเป็นพิงค์ปรินเซสนะคะ 300 นะคะ ถ้าเป็น
ใช่ ผมก็ตัดทิ้ง
อันนี้นะคะ 500 ค่ะ
พอมันเลื้อยไปมันล้นกระถางใช่ไหมฮะพอมันเลื้อยล้นออกไปแล้ว
นี่ค่ะเป็นสีทองนะคะ ใบเลื่อยสีทองค่ะ
ผมยอดแต่ไอตัวโคนมันก็มีรากอยู่นะผมก็งงเหมือนกัน แสดงว่าอาจจะต้องเอาออกมาแล้ว
อันนี้จะเป็น 500 นะคะ ด่างๆเลยค่ะ
เลื้อยทอดใช่ไหมฮะอ๋องั้นผมก็เอากระเป็นกระสอบเลยนะมาสุด
ข้อต้องโดนวัสดุ
อ๋อเข้าใจเข้าใจเป็น
<laughs>
มาดูร้านนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็น ต้นละ20 บาทนะคะ กุมารเรียกทรัพย์ค่ะ กุมารเรียกทรัพย์นะคะ แล้วก็จะมีออมรัศมีนะคะ ต้นนี้ค่ะ อันนี้ด้านในจะเป็นออมมณีนะคะ สีชมพูปนเขียวค่ะ ออมมณีค่ะ เศรษฐีรวยทรัพย์นะคะ ต้นนี้นะคะ ใบเป็นสีเขียวค่ะ ด้านนี้จะเป็นเปปเปอร์หยกนะคะ ท่านใดที่ชอบเปปเปอร์หยกก็จะเป็นลายลักษณะแบบนี้นะคะ สวยงามค่ะ ทรัพย์สีทองนะคะ แสงเงินแสงทองค่ะ สวยๆเลยนะคะ แสงเงินแสงทอง 20 บาทค่ะ อันนี้ก็ 20เหรอคะ เป็นต้นออมชมพูเหรอคะ
ไม่เอาชมพู35 3ต้นร้อยต้อง
อ๋อ อันนี้35 บาท
3ต้นร้อย
3ต้นร้อยนะคะ 35 บาทค่ะ มาชมกันที่ร้านนี้กันบ้างนะคะ ร้านนี้ค่ะ มหาเศรษฐี 250 ค่ะ เป็นไม้มงคลนะคะ เป็นไม้ใบค่ะ ต้นนี้จะ 300 นะคะ อันนี้จะมีก้านกล้วยนะคะ 250 ค่ะ ต้นนี้สวยค่ะ 250 นะคะ มูนไลท์สีเขียวนะคะ 600 ค่ะ ใบสวยค่ะ อันนี้เรดอาร์มี่นะคะ ใบลายสวยค่ะ อันนี้เป็นซับเจ้าสัวจิ๋วนะคะ ซับเจ้าสัวต้นเล็กๆ 300 ค่ะ แล้วก็จะมีอีกหลายต้นเลยนะคะ อันนี้เป็นพาราโซ500 ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นรวยซับด่างนะคะ 3,500 ค่ะ สวยๆเลยนะคะร้านนี้ค่ะ ก็จะเป็น ไม้ที่ สวยทุกใบนะคะ 6,000 บาทนะคะต้นนี้ค่ะ แม็กซิมัมค่ะต้นใหญ่นะคะ ใบก็ใหญ่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวร้านนี้นะคะ มีอะไรจำหน่ายบ้าง เท่าไหร่นะคะต้นนี้ เบอร์มาร์คค่ะ
200
200นะคะ ต้นใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยค่ะ
เกิดหมดแล้ว
ฤาษีโคชคงนะคะ เท่าไหร่คะเป็นกระถางนี้
400ครับ
400นะคะ
เป็นพุ่มครับลูกเยอะ
ลูกเยอะนะคะ เป็นไม้หายากค่ะ ท่านใดที่ยังไม่มีนะคะ
มาเตะก็เท่ากัน
บอลก็คือยังไงไม่ตก
ใช่ใช่ครับเพราะว่าบอลมีต้องเป็นพันๆชนิด
ค่ะ
ทีนี้คนก็ตามเก็บตามเก็บตามเก็บ อย่างไม้บางตัวสมมติผมซื้อมาชิ้นเนี้ยราคาเท่าเนี้ย
อ๋อ ค่ะ
ต้นละ 50 บาทก็มีนะคะ ท่านใดสนใจอยู่ที่โครงการ 6 นะคะ
50 บาท
ใช่ครับในที่ที่อยู่
เรโฟด่าง มันจะออกด่างครีมแม่เขาจะด่างครีม เนี่ยตอนนี้เริ่มลาย ผมให้ดู
มาดูร้านนี้กันบ้างนะคะ 50 บาทเหมือนกันค่ะ เงินไหลมาด่างขาวค่ะ
50 บาทค่ะ อันนี้เท่าไหร่นะคะ
บาทอันนั้น300
อันนี้300นะคะ
ไปก่อนเด้อสายไฟ
300 บาทนะคะ ท่านใดชอบเบอร์มาร์กนะคะ แล้วก็จะมีไม้ สวยๆด้านบนค่ะ โชคเก้าชั้นนะคะ ด่างชมพูค่ะ
เดินมาถึงประตู 3 กันแล้วนะคะ เดินกันอย่างรวดเร็วนะคะวันนี้ค่ะ มาชมความสวยงามของแคคตัสร้านนี้กันนะคะ ร้านนี้ก็โชว์ดอกสวยงามเลยค่ะ
ก็สีสวย
ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับไม้กันบ้างนะคะ มีทั้งกิ่งไม้ขอนไม้โต๊ะไม้เก้าอี้ไม้ค่ะ
มาดูแคคตัสกันนะคะต้นละ20 บาทค่ะ ต้นเล็กๆนะคะกำลังโตนะคะ อันนี้ต้นละ30ค่ะ มีดอกแล้วนะคะ ต้นละ70 บาทนะคะ3ต้น200ค่ะ สวยๆโตๆนะคะ70 บาทค่ะ อันนี้จะ200นะคะ
เป็นบรรยากาศของตลาดต้นไม้จตุจักรนะคะ วันอังคารที่ 12 เมษายน 2565 นะคะ วันนี้ก็มีร้านค้ามาจำหน่ายต้นไม้จำนวนหนึ่งค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ช่วงวันหยุดสงกรานต์ก็สามารถเข้าไปซื้อชมกันได้นะคะ ตลาดต้นไม้จตุจักรยังเปิดให้บริการเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ